อย่าล้างหลายอย่างสิเบิดหั้นนะ
ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ
จะสั่งกระยาลางใส่ปี
<coughs> คือคันคอแท้ล่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ครัวคุณนุ้ยนะครับผม เพชรบ้านแพง <laughs>
โปรโมทละหนึ่ง
เอา วันนี้เรามีแนวกินสองอย่าง
สองเมนู ต้มยำปลาทูกับแกงหน่อไม้ใส่หม้อ
แกงหน่อไม้
นี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่หม้อ <coughs>
ใส่หม้อแล้วก็มาใส่ถ้วยแล้วบัดนี้
แกงหน่อไม้แบบไทยอีสานเหนือ
แต่น้อยน้อยนี่กินแกงหน่อไม้อยู่ แต่ว่าต้อง อั่น หั่นเป็นกลมกลมเท่านั้นจั่งสิกินเดะ ต้องเป็นเหรียญเป็นเหรียญนั่นนะ
ใส่เขาแล้ว
อันป่าที่ได้ถ้วยใบนั้นเยอะมาก
ศรีสะเกษแกงหน่อไม้ใส่กะทิ
กินบ่ กินนำบ่เป็นดอกแนวน่ะ
แซ่บเลยแต่ว่ามันก็สิหวานจักหน่อย
แซ่บก็ช่างเราบ่เคยกินแนวนั้น อันนี้ก็
เดี๋ยวคุณแม่มานั่งนอนขับข้าเพิ่น
เขาเอิ้นว่าหยังนี่
ส้มส้มปลาทู
อย่าไปคนดิ
อ๋อนอนซ้อมคนเนาะ
ต้องคนเห็นอีหยัง
ส้มปลาทูนะครับ
ซ้อมคนสิเอาอะไร
ต้องหาเหตุผลหาข้อมูลสิคือจังไดเออ
พอ พอดึกดึกมาจักหน่อยก็กลายเป็นป่น
หาข้อมูลด่วนเถอะ
อาจารย์ผู้ใดตักแนวกินหลาย
ปลาทู
โอ้ยนี่น้ำมันเก่าบ่โอ้ยบ่นี่นิดหน่อยบ่
แต่น้ำมันใหม่กับบ่มียังมาถามหาน้ำมันเก่าอยู่
ตักไป ตักไปกินเบิดกับใครได้แม่ตักไปสาดทิม
อ้าวถ้วยความของไผล่ะ
โอ้ยโอ้โป้งโป้งไผ่แล้วนั่น
เหยียบเหยียบเหยียบเด้อเหยียบเด้อ
คือจังของผิดโพดบ่เราฝากไว้ใบหนึ่งแล้วว่า
อ่านใบหนึงอยู่ตีนเปียกนั่นก็ถ้วยดีเด่นนั่น
แม่เขาจะเอาใส่
ผิวลงจากโต๊ะ
บ่อันนี้ใส่
แล้ว
ใส่แล้วเดะแม่
เด็
ครับ
ใส่
เอาถิ้มโลด
ไอ้เปียก
ฮะ
นี่มันบ่เข้า
เด้น้องขูดอ่ะ
เอามีดโกนบ่ล่ะ
แล้วมีก้นว่าหยังเปียก
เอามันจั่งเข้าเนาะ
โอ้ยไอ้เปียกใส่มีดโกนเลยบอก
เนี่ยเขาแล้วเขาแล้วด้วงนี่จับมีดผิด
เอานั่นเด้ เขามีอันนั้นอยู่ ไสล่ะ
บ่
อันเนี้ยมีน้องขูดอยู่
เออมัน
มันก็สิเหี่ยว
เปียกไปอาบที่ถังดำแล้วถังเข้ามา
มันมีแนว ขูดเส้นอยู่
แม่ทั้งแม่บอกว่าใหญ่ๆนั่น
จ้า
เกือบไม่หนูหลัก เรียบร้อย
โอ้ย
แม่ งานถ้ามันหายก็แสดง
แม่แล้วอ่ะตั้มไม่เปียกตั้มขอทีแล้วแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นเย็นถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยถ่ายคลิปบ่เบิ่งหยัง
เสียง อั่น เพิ่นลงสังกะสีตอนนั้นว่างหั้น เคิ้งค้างเคิ้งค้าง เขาเจ้ากำลังลงสังกะสี
อุ้ยมีดแม่คือเลิศแท้
คืนนี้เจอกัน
อยู่แล้วถวยโป้งให้
โค้งคาวาซากินะครับ
ของไผบูเขาเจ้าก็บอกของเขาเจ้าไปดิอ่ามันสิปิ้ว
เขาพี่โพดติ
ล่องขี้ดิน
คือว่าโค้งคาวาซากิแต่ว่า อั่น บริษัทมันอยู่หม้องใดคือบ่เห็นจักเทื่อ มันเป็นบริษัทอิหยัง
ข้อยก็บ่รู้ข้อยบ่แม่นไทระยอง
ไทยระยอง
เอาล่ะ มันหลายแล้วเดะนี่
เออพอแล้วตำหลาย
มันย่องว่าซั่น
สองตัวนะคะ
อ้อติดจอแล้วล่ะตัวนี้ เวทีเรา
สองตัวครึ่งได้บ่แม่
เป็นตาได้เล่นตะวัน <coughs> แล้วแล้วบ่
แล้วล่ะค่ะ
ถ้าแล้วมาถ่ายคลิป
จ้า
สิตำ
อาตั้มเถอะสิกินมื้ออื่นบ่ฟ้ามาเด้อค่ะพี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งบ่มีฝนบ่มีฟ้าบ่มีหยัง
โอ้มีฝ่า
<laughs> ฟ้าแจ้งจ่างป่าง <laughs>
ณเวลานี้ฟ้าแจ้งจางปาง
แม่นค่ะ
แต่อีกสักครู่ก็จางปางคือเก่า
ลมพัดหนีไปเบิดแล้ว
ห้าหน่วยพอเนาะ
สองหน่วยพอไอ้เปียก
โอ้ยเส้นบักหุ่งบักหลายนี่
สามซะ
<laughs>
ต่อรองกัน สามมันก็โอเคอยู่ดิ
แม่เลาตำไปมื้อใดหนูก็กินนำบ่ได้มันเผ็ด
ต่อรองใช่ไหม
หานะพอดีอยู่หาแล้วเป็นดอก
เบิ่งเส้นบักหุ่ง
แม่หนู
แต่แม่ก็กินหาหน่วย
บักหุ่งมันหลายบักหุ่งมัน
หนูกินอนุบาล
ฮะ
หลาย
หนูกินหน่วยเดียวก็เผ็ดแล้วค่ะ
แต่เสียอยู่แต่แม่เครื่องหน่วยแม่กับเพชรจ้ะ
อีหลีค่ะ
แต่ว่าบักพริกมันเผ็ดเผ็ดอีหลีเลยนี่
มัน มันเป็นในลำไส้แหมแม่ มันกินเผ็ดบ่ได้ค่ะ ใส่หลายหลายอันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย
อืมคอแห้ง
ใส่เบิดกระปุกเลย
<laughs> คันบ่ใส่นี่บ่แซ่บ
ปลาแดก
อย่าใส่น้ำปลาหลายใส่ปลาแดก แนวมันแซ่บ ใส่น้ำตาลนำเด้อ ข้อยบ่ทันเห็นเจ้าตักน้ำตาลใส่เลย
มื้อนี้เราได้นอนพอสองสามชั่วโมงมื้อนี้
สิมานอนหยังแก่แต่สาด
แค่ตาสาดหาห่ม
มื้อนี้เขาเลิกตีใด
แม่เพิ่นบ่ทันได้บอกอยู่ค่ะ
กะว่ากำลังสิหลับปกเป๊กปกเป๊ก
คันมีร่มก็ต้องมีมด
แม่นมีหมดซุหม้องเลย
มดมันก็ร้อนเนาะ มันก็หาร่มคือกัน อุ๊ย บักนาวแป้นหอมแท้เดะนี่
พร้อมแล้วเนาะบักนาวน้อยๆนะเงินน้ำมันก็มีวะ ปลาร้า
ตัวทอ
บังไว้
ตัวตัวทอหมดนี่มันยืนบัง
นะ
ว่างหันพี่ พี่ซิริตาแล้วตำใส่แคบหมูเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บไอ้เปียกอย่าไปเห็นแคบหมูอยู่ไสเจ้าก็ซื้อมาแหน่ข้อยอยากกิน ใส่ปลาแดกหลายๆเติบเด้บักหุ่งหลายเติบเด้
หลายแล้วนี่ ถ้าบ่พอมันเติมได้อยู่ถ้าใส่เกินมันสิแก้บ่ได้ชิมดู
ใส่ส้มอีก
คือหวานเนี่ยวะ
ใส่น้ำตาลตอนใด
เอาก็ใส่ก่อนชูรสอืมเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
ใส่น้ำตาลหลายๆ
บ้าอันนี้ก็หวานเหรอมันหวานบักฮุ่งเด้ตำบักหุ่ง
ก็มักกินตำบักหุ่งหวานหวานนี่ค่ะพี่น้องหน้าตาคือคนตำบ่แหล่ๆดำๆ
ปาดมาเบิ่งเจ้าของ
คนไทยนี่ขาวคือหยวก
ชิมดู
บ่ชิมคันบ่หวานข้อยก็บ่กินส่ำนั้นล่ะ
ว้าหวานเอาตรงๆหวาน
ข้อยสั่งน้ำนำแม่ไว้ข้อยบ่ทันได้ไปเอาอยู่
แม่นเราจมแล้วบ่
จัก
มันละลายเด้
ข้อยสะเลยไปเรื่อยๆเอาสิอัดแปดนาทีแล้วตอนนี้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
เอาเดี๋ยวอย่าฟ้าว กระไทยมันจบคลิปก่อนแหน่
นี่หน้าตาตำบักหุ่งกับพระเอกหนุ่มหน้าลิง เปียกพงศธร
เอาละปิดคลิป
โอเค